สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับพี่ๆวันนี้ผมมีแนวทางฮานอยextra นะครับแล้วก็ลาวกาชาดนะครับแล้วก็ดาวโจนส์ vip นะครับผมก่อนเข้าไปรับชมนะครับขอฝากคำเตือนพี่ๆทุกครั้งนะครับแนวทางนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางรอบไหนค่อยตามนะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อคืนนี้ผมลงลาวสตาร์ vip เนาะแล้วก็ลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ vip นะครับ ลาวสตาร์ vip นั้นหลุดนะครับพี่ๆไม่มาเนาะผมให้ศูนย์กับหกไปนะครับผลที่ออกหนึ่งแปดสามกับเจ็ดสามนะครับพี่ๆเนาะ ก็เน้นอยู่นะครับหกแปดนะครับเขาก็มาออกแปดสามนะครับศูนย์สามก็เน้นเนาะก็มาเจ็ดสามกับแปดสามเนาะไม่มาให้เราสักคู่เลยนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับส่วนลาวกาชาดนะครับผมให้ศูนย์กับสี่นะครับพี่ๆผลที่ออกห้าศูนย์สามกับสี่เก้านะครับมาทั้งสองตัวเด่นเลย นะครับใครเอาศูนย์หรือเอาสี่ไปวิ่งรูดเนี่ยก็มานะครับผมเนาะส่วนตัวเจาะของเรามาเข้าศูนย์สามตรงๆนะครับเสียดายที่ไม่ได้เน้นไว้ให้นะครับเนาะหรือว่า ถ้าเกิดใครจับ เลขเด่นเป็นนะครับพี่ๆดู มันก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับเนาะห้าศูนย์ศูนย์สามนะครับผม ส่วนสี่เก้าของเราไปไม่ถึงนะครับเนาะมาเป็นเพียงแค่เลขเด่นนะครับผม นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับลาวกาชาดเมื่อคืนนี้ส่วนดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ผมให้สามกับเจ็ดนะครับวิ่งรูดที่สามไปเสียดายที่สามมาอยู่ข้างหน้านะครับผลที่ออกสามหนึ่งหนึ่งกับสี่เก้านะครับพี่ๆ เนาะสามหนึ่งหนึ่งกับสี่เก้านะครับ เสียดายนะครับสามนี่มาเป็นเพียงตัวเด่นนะครับแต่ว่ามีมีพี่ๆคอมเมนต์เข้ามาอยู่นะครับว่าเมื่อคืนนี้บอกว่าน่าเสียดายเนาะเผลอหลับก่อนถ้างั้นก็โดนสามตัวนะครับเพราะว่า พี่ๆ เอฟ ซี บอกว่า ถ้าเกิดเสี่ยงโชคเนาะ เจ็ดเนี่ยเขาก็จะตีเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งสามหนึ่งนะครับพี่เนาะเมื่อคืนนี้มีพี่ๆคอมเมนต์เข้ามาอยู่นะครับผม แต่ว่าที่ผมให้ไปนั้นหลุดนะครับพี่ๆเนาะต้องขอโทษด้วยนะครับมาแค่รอบเดียวเองเมื่อคืนนี้ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผม ขอให้มานะครับปังๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆรอบแรกนะครับฮานอยextra นะครับผมเนาะไม่รู้ว่าพี่ๆจะจะเสี่ยงโชคโชคทันหรือเปล่านะครับโอ้ยพูดกันไม่ชัดนะครับผมเนาะเพราะว่า ผลที่ออกเลขล่างนี้น่าจะเป็นสี่ทุ่มสิบห้านะครับเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผมได้นะครับตัวเด่นนะครับได้หนึ่ง กับห้านะครับพี่ๆสายรูดนะครับผมให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับ ประกบคู่นะครับหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้านะครับผมแล้วก็สามตัวนะครับห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่ๆตัวเน้นตัวเจาะก็จะเป็นที่หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า ห้าเจ็ดนะครับผม เนาะก็จะประมาณนี้นะครับส่วนแนวทางลาวกาชาดนะครับลาวกาชาดผมได้ อืมนะครับลาวกาชาดนี้ ผมได้ สอง แล้วก็แปดนะครับ วิ่งลูดนะครับผมให้ไปที่เลขแปดนะครับลาวกาชาด ประกบคู่นะครับสองศูนย์ สองสี่ สองเก้านะครับผม แปดศูนย์ แปดสาม แล้วก็แปดสี่นะครับสามตัวเม็ดเดียวให้ไปที่สองแปดสี่ นะครับพี่พี่ ตัวเน้นนะครับตัวเน้นก็จะเป็นที่แปดสี่นะครับ แปดศูนย์ สองเก้านะครับผม ส่วนแนวทางดาวโจนส์vip นะครับค่ำคืนนี้ ผมได้นะครับผมได้ศูนย์ ได้ศูนย์นะครับไปพี่ศูนย์กับศูนย์กับหกนะครับ ได้ศูนย์แล้วก็หก นะครับพี่พี่ ได้ศูนย์แล้วก็หกสายรูดนะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลขหก นะครับผมให้ไปที่เลขหก ศูนย์หนึ่งนะครับประกบคู่ ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า หกหนึ่ง หกสี่ แล้วก็หกเก้านะครับผมสามตัวผมให้ไปที่ศูนย์หก หนึ่งนะครับเม็ดเดียว ตัวเจาะนะครับ ตัวเจาะก็จะเป็นหกหนึ่ง หกสี่ แล้วก็ศูนย์เก้านะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสลับแนวทางฮานอยextraนะครับแล้วก็ลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์vip นะครับฮานอยextraถ้าไม่ทันยังไงผมต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับพี่ๆขอให้ค่ำคืนนี้เนาะโชคดีทุกๆคนนะครับผมตื่นเช้ามาขอให้รับทรัพย์นะครับก็สำหรับคลิปนี้ฝันดีกันทุกคนครับผมกราบสวัสดีครับ